สวัสดีครับพบกับช่องพี่อ๋อลูกอิสานนะครับนี่เราเดี๋ยวเราจะสอบถามทีมค้นหานะครับ ว่าพรุ่งนี้ พี่ครับพรุ่งนี้เราค้นหากันต่อใช่ไหมครับ
ก็ต้องหาต่ออยู่นะ
เพราะว่าทางญาติเขาก็ไม่ยอมเพื่อเพื่อที่จะเอาไปบำเพ็ญกุศลนะเนาะ
ต้องหาจนครบเลย
หาจนครบนะครับยืนยันแล้วนะครับ
หาจนครบ
มีกี่คนครับวันนี้
ไม่ทราบเหมือนกันมาทีหลัง
รู้ไหมว่ามีกี่คน เพื่อจะ
ไม่รู้
ค้นหานะ
เออเยอะ
โอ้ประมาณเป็นร้อย
โอ้โหคนเป็นร้อยก็คือชาวบ้านก็ช่วยเลย
แต่ไม่ใช่ท้องที่นะมาจากข้างนอก
เออ มาช่วยกันค้นหาเนาะ
มีแต่ข้างนอกมา
อืม
คนในพื้นที่ไม่ค่อยมีมีไม่กี่คน
อ๋อไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่ามาช่วยกันหา
ธรรมดาแหละเขาก็มาช่วย
วันนี้ทำค้นหาจุดด้านในโดยเฉพาะเลย แล้วพรุ่งนี้คิดว่าจะหาก็ด้านไหนอีก
ไม่รู้ไปตามโซนนั่นแหละ
เพราะ เพราะมันเป็นคลองเนาะดูแล้วมันน่าจะ
ต้องหาตาม
น่าจะเอาไปโยนไว้ที่
ต้องหาตามแหล่งน้ำมันแหละ
ครับ น่าจะไปโยนที่น้ำ
ไม่รู้เขาจะโยนตรงไหนก็ไม่รู้
ที่จุดสำคัญคือเราต้องเดินตามรอยยางอีกเนาะ ใช่ไหม
ดูแต่โดมโดมน้ำโดม
แต่ที่สำคัญคือ หัวน่ะ
ก็นี่แหละหัวนี่มันไม่เห็น
หัวน่ะ เป็นไปได้ไหมน่าจะโดน ตัดไปก่อน
หันเชือดนะครับ
อืม
ไม่ไม่เชื่อหรอก มันต้องพร้อมกันหมดนั่นแหละเพราะว่ามันไปหาที่ทิ้งมาได้ก็ต้องมาทิ้งแถวนี้แหละ
อืม
เพราะว่าคืนคืนนี่มันไปจอดรถอยู่นู่นน่ะมันไปหาที่ทิ้ง
ก็ ครับ
แต่มันไม่มีที่เลยแล้วกลับมาบ้านคือเก่า
คือ เอาศพขึ้นไปกับรถ
อ่า
เพื่อที่จะไปหาจุดทิ้งที่เปลี่ยวๆใช่แล้วก็
น่าว่าจะเป็นไปได้
พอเห็นคนเดินไปผ่านไปผ่านมาก็กลัวความผิดก็เลยเอากลับมาทำลายหลักฐานคือการเผาที่บ้าน
คนมันเยอะ
แต่ว่ายืนยันอีกครั้งพรุ่งนี้ ค้นหาแน่นอนจนกว่าจะเจอ ศีรษะนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเรา
เขาเขาไม่ยอมนะเขาต้องหาอยู่นั่นแหละ
โอเคครับ
ได้ยินเขาว่าทางนู้นไม่มาก็ได้เขาหาเองเขาว่างี้
โอเคทาง
อ่าเพราะงั้นเขาต้องหา
ครับ
เขาต้องหาจนเจอนู่นแหละ
อืม
ถ้าสุดโสไม่เจอก็จะทำยังไงได้บ้างงั้น
ออกมาข้างนอกนี่สว่างนะเนาะแต่อยู่ในสวนมืดจริงๆ
มืดแล้วมันมีแต่ป่ามันมีแต่
โอ้ยมืดมากเลยเรามาออกมาข้างนอกดีกว่าครับ
ป่ามันเยอะ
ใช่ ป่าแล้ว
อืม
มีทั้งต้นผลไม้ป่ากล้วยป่า ที่ของเป็นที่ของของ
แต่มัน ของเขาหมดนั่นแหละ
ของเขาหมดเลย ทั้งหมดนี่เลย
พอมันเปิดได้อย่างนี้จะเห็นไปเรื่อยๆมันก็ต้องเห็นเรื่อยๆก็ต้องเห็นเพราะว่าตอนแรก
ครับใช่เนาะ เพราะเรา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 รู้จุดแล้วไง
ไอ้บ่อนี่ที่ลงไปแล้วนะเขาว่าเขาว่าประดาน้ำลงแล้วนะ ลงเราไม่เห็นนะ
ที่บานาน่าเขาคือเขาอยากเห็นแค่ชิ้นใหญ่ไงเป็น
ไม่เขาลงแล้วเขาลงแล้วเขาเขาไม่เห็นไงวันแรกเขาลงแล้วเขาไม่เห็น
อืม อ่า
นี่พอพอดีเมื่อวานนี่เขามาเจอตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
เขาก็เลยมาลงบ่อนี่อีก
อืม
พอมาเขาสงสัยบ่อนี่ไปลงบ่อนี่เขาก็เจอเพราะถ้ามันเปิดแล้วก็ต้องเปิดเลยแหละต้องเห็นหมด
เจอเลย เปิดต้องเห็นทุกทุกส่วนแล้วครับนี่เนาะ
ต้องเห็น
เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะช่วยค้นหากี่โมงดีครับพรุ่งนี้
ต้องลงก็ต้องเห็นแน่นอน ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะดำเนิน
มารอก่อนเนาะมารอดูก่อนอ่ะพรุ่งนี้เราจะ
วันนี้เขาโทรไปบอกนะถึงมานะ
อืม
ต้องต้องที่เขาค้นหาเนี่ยเขาโทรไปบอก
ครับแล้ว ผู้ใหญ่บงผู้ใหญ่บ้านก็ออกมาช่วยค้นหาเหมือนกัน
ผู้ใหญ่เขาไม่มีหรอกเขาไม่มาหรอก
อ๋อผู้ใหญ่ไม่มี
ไม่มีมีตั้งแต่มาจากนู้น จากตำบลลำเชียกมา
อืมอยู่บริเวณใกล้ๆ
ตำบลลำเชียกมาแต่ว่า เจ้าถิ่นเขาไม่เห็น
อืมอ่ะนะเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราก็
เขาไม่เห็นเจ้าถิ่นไม่เห็น
บ้านเขาไกลกันมากเลยเนาะ ไกลจาก
อันนี้เขามาอยู่แค่นี้นะเขาอยู่ของเขาอย่างนี้นะเนี่ย
อยู่มานานหรือยังครับตรงนี้
โอ้กับที่เขาตั้งแต่บึกดำบรรเนาะตั้งแต่เขาอยู่มาเลย
อ๋อเขาอยู่นี่เลยแต่สมัยเปิดบุกเบิกกันใหม่ๆเนาะได้ยินข่าวว่ามีที่เป็นพันๆไร่เลย
อยู่นี่เลย โอ้ที่เขาเยอะ
อืม
เขาว่าที่เขาเยอะได้ยินข่าวไว้ว่าที่เขาเยอะ
เดียวเยอะมาก
อยู่ตรงนู้นก็อีกร้อยไร่
โอ้โห
นู้ นอยู่ตรงร้อยไร่แล้วก็มาอยู่นี่ก็ไม่ใช่น้อยนะ
นิสัยใจคอของผู้ชายน่าจะค่อนข้างจะเก็บกดนะ ดูจากลักษณะท่าทางของการเล่า
ไม่มันเป็นมาอย่างนี้ตลอดแต่เขาว่าเมียเมียกับเมียไหนมันก็เป็นนี่เขาว่า
อืม
เมียไหนมันก็ตีก็ตีเขาอย่างนี้แหละ
อืม
มีคนที่มันตายเนี่ยมันตีสลบไปคืนหนึ่งแล้ว
อืม
ได้ยินว่ามันตีสลบไปคืนหนึ่งแล้วมันฟื้นขึ้นมา
ครับ
ฟื้นขึ้นมาว่ามันว่างูน่ะช่วยมันขึ้นมาตอนแรกน่ะ
อืม
มีงูใหญ่อะมันขึ้นมาจากน้ำมันแก้บนมันไม่แก้บนเขา
อืม
มันว่ามันจะมันบนเขาไว้ว่าท่านรอดไปเขาจะไข่ร้อยฟองมันก็ไปแก้เขาได้ยินข่าวแว่วๆนะ
โอ้ใช่ใช่เห็นเมื่อวานนะเห็นเมื่อวานแม่มาแก้บนให้ก็เลยเห็น
อ่า ก็นั่นแหละ
เศษชิ้นเนื้อต่างๆขึ้นมาได้
อันนั้นแหละ
ก็คงแต่เรา ที่ผมไปทำคดีน้องต่อมาก็ทำทุกวิถีทางนะแต่ก็ยังไม่เจอน้องนะ น้องต่อ
อันนั้นมันอยู่ที่แม่เขาละอันนั้นแม่มันอยู่
ใช่ผมว่า
อยู่กับแม่เขา
นี่ผมก็วิ่งมาจากบางเลนนะนี่
อยู่กับแม่นะอยู่กับแม่
ครับ
คดีน้องต่อนี่ ติดแล้วมั้ง
ยังไม่คิด
ปิดวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสองครับแถลงปิดแล้วครับเป็นบุคคลสูญหายแล้ว
ติด ติดนี่นะ
พรุ่งนี้ตำรวจก็จะลงชุดใหญ่ชุดเดียวทำแผน ประมาณนั้น
มันต้องแม่มันไม่ใช่คนอื่นหรอกแม่มันอยู่กับนอนอยู่กับแม่มันลูกจะหายไปได้ยังไงใช่ไหมอันนั้นนะน้องต่อน่ะ
ครับ อืม ตอนนี้ก็ สอบถามจากชาวบ้านเรียบร้อยนะพรุ่งนี้เรามา ออกภาคสนามอีกสแกน สแตนบายรอพรุ่งนี้
ก็พวกกู้ภัยเนี่ยเขามาหยุดหรอกเขาค้นหาของเขาตลอด
ครับ
เมื่อคืนเขาก็ค้นหาได้เมื่อคืน
เมื่อคืนก็หาเนาะ
ได้ยินว่าเขาหาเมื่อคืน
อืม
เขาบินอยู่ตลอดนะเมื่อคืนเขาบินด้วย
ครับ
เขาโดนบินเขาก็ดูตามจุดนี้
อ่ะตอนนี้ก็เก็บ
แล้วถ่ายลงไป
วัตถุพยานเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะมืดนะครับเราก็เลยออกมาก่อนนะ
นี่ก็มืดแล้ว
เริ่มออกมาแล้วแล้วเรา นั่นนะครับประมาณนี้พรุ่งนี้ก็ได้ลุยกันต่ออีก จนกว่าจะเจอนะครับ ชิ้นส่วนสำคัญ
มันมีมันยังมีหลายบ่อเลยเจอเจอหาตามบ่อนี่แหละนะว่า
อืมแล้ว ครอบครัวของ อ่าของน้ำเนี่ยอยู่ไกลจากที่นี่ไหม
นู่นมันอยู่ซับระวิงนู่น
ไกลประมาณสามสิบโล
ไกลเลยไม่ใช่ไกลเลย
สามสิบโลได้เนาะ
โอ้
มันก็ประมาณ เออประมาณ
นั่นแหละเนาะ
ยี่สิบกว่าโลแล้วปะ
อืมไกลเลยกัน
ยี่สิบสามสิบโลนี่แหละ
ครับ
ยี่สิบกว่ากิโล
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ออกมาแล้วมั้ง ออกมาแล้วนะครับเนาะ มืดเหลือเกินนะดูในป่านี่สว่างเพราะ เรามาอยู่ข้างนอก
เมื่อวานนี่ก็ค่ำเพื่อนเนาะ เมื่อวานนี่ก็ค่ำเพื่อน
โอ้ยเมื่อวานผมไม่น่ากลับก่อนเลย ครับว่าไปพักผ่อนแล้วก็ไม่มีอะไรเราคิดว่าจะ เจอชิ้นส่วนนี้แล้วก็รอ รอผลพิสูจน์ไงผมก็วิ่งไปนู่นเลยบางเรียนเลย
เขาก็บินอยู่เมื่อคืนนี่เมื่อคืน
อืม
บินอยู่นี่เขาหาอยู่นี่หมดเลย นี่คืนนี่มือเขาจะบินตรงไหนเมื่อคืนนี่
เราก็รอ standby รอกัน
เขาหา
แม่บางเรียนมานี่ก็ไม่ใช่ใกล้ๆ
ไม่ใช่ใกล้เลย
ว่าย <laughs> สี่เกือบห้าชั่วโมงอะ ออกผมออกจากนู่นมาเที่ยงมาถึงเนี่ยห้าโมงเย็นอะ ที่ดูเหยียบ
ไม่ใช่ใกล้เลย
นี่กลับ
เหยียบร้อยสี่ร้อยห้านะ
กลับไม่
ไม่ผมอยู่บ้านมี
อ๋อ
ผมอยู่โคราชเนี่ยครับผมอยู่โนนสูงเนี่ย ผมอยู่แต่ผมไปทำข่าวอยู่นู่นไง เลยวิ่งกลับมา อ่ะเดี๋ยวรอจนกว่าจะค่ำนะรอดูว่าวันนี้จะภารกิจจะบินโดรนกลางคืนดีไหม สักครู่ ออกมาแล้วครับตำรวจเจ้าหน้าที่ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วรถเห็ดมาแล้ว
เจ้าหน้าที่ถอยออกมาแล้วครับ ของพิสูจน์หลักฐานแต่ หลักฐานทั้งหมดจะเก็บไว้ที่ เอ่อเก็บไว้ที่ สถานีตำรวจนะ เก็บไว้ที่สถานีตำรวจ เดี๋ยวเราจะลงคลิปนี้ให้ดูก่อนนะเดี๋ยวเราจะมา standby รออยู่บริเวณ จุดนี้นะครับเผื่อบางทีเขาจะ นักข่าวจะช่วยค้นหาอีกหรือเปล่า
เข้าวันนี้
กลับแล้วกลับแล้ว
เขาต้องหาอยู่แล้ว
หืม
เขาค้นหาทั้งคืนเลย
ค้นหาทั้งคืนเลย
นะป่ะ เพราะเมื่อคืนเขาก็ค้นหาอยู่เขาค้นหาเขาสายข้างบนลงมา
อืมโดนเนาะ
ไปด่าแกอยู่เรื่อง ตอนนั้นที่ผมอยู่ เออผมเคยไปอยู่ตรงไหน
เอาเมื่อคืนนี้เขาก็ค้นหากันเหรอครับ
ทุกคนรู้กฎหมายหมด
เมื่อคืนเขาก็ค้นหากันเหรอ
คืนเขาก็มา
อืม ทางนั้นเราก็จะได้อยู่ๆรอดูสักหน่อย
ฮะคืนนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ดิคืนนี้
ไม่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 หาไม่หาหรอก
คืนนี้ไม่ได้หานะ แล้วเข้าไปทำไมเออ
ไหน
อืม
โอ้ไปเอานั่นไง เอาชิ้นเนื้อ
เราที่แก
อ๋อเดี๋ยวชิ้นเนื้อออกมา
ชิ้นเนื้อไปให้ร้อยเวรเก็บร้อยเวรต้องเอานำส่งเองนะ
ครับ <laughs> อ๋ออ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้
อันนี้ก็ไม่เสก เอามาตรวจที่เกิดเหตุเฉย
ครับสวัสดีครับ
จริงๆแค่ไหนเนี่ย